ก่อนอื่นมาเข้าใจคำว่า masculine energy และ feminine energy เข้าใจง่ายๆนะครับ masculine energy เป็นพลังงานหรือลักษณะภายในที่สะท้อนถึงความเป็นฝ่ายรุก การลงมือทำ การตัดสินใจ ความมุ่งมั่น ความเด็ดขาดความมีเป้าหมายชัดเจน นี่คือพลังแห่งความแข็งแกร่งที่ทั้งผู้ชายและผู้หญิงสามารถมีได้ เมื่อคุณอยู่ในโหมดนี้มากเกินไป จึงหมายถึงคุณพยายาม ให้ หรือทำทุกอย่าง เพื่อฝ่ายชายราวกับคุณเป็นฝ่ายที่รุกหรือเป็นฝ่ายทุ่มเทออกแรงแทบทั้งหมด แล้ว Feminine Energy ล่ะคืออะไร นั่นเป็นพลังงานที่สะท้อนความอ่อนโยน ความเป็นธรรมชาติ ความนุ่มนวล ความเปิดใจ การเชื่อมโยงกับความรู้สึกและความมีเสน่ห์ที่ไม่ต้องออกแรงหรือพยายามมากเกินไป ตัวอย่างเช่นการรับฟังอย่างตั้งใจการแสดงความอบอุ่น ความเห็นอกเห็นใจความปลอดภัย ความใจเย็นความมั่นใจในตัวเอง โดยไม่ต้องควบคุมหรือฝืนทำ เป็นพลังงานที่สร้างเสน่ห์ทำให้ฝ่ายชายรู้สึกอยากเข้าหาอยากติดตามเพราะรู้สึกว่าคุณมีความเป็นผู้หญิงที่เป็นธรรมชาติและน่าค้นหา แล้วเกี่ยวเนื่องอย่างไร ทำไม ให้มากเกินไปในโหมด Masculine Energy ถึงทำให้คุณค่าลดลง ฝ่ายชายจะรับรู้ว่า คุณไม่เห็นว่าตัวเองมีคุณค่าและไม่คู่ควรให้เขาต้องไล่ตาม แย่งชิง ความตื่นเต้นในความสัมพันธ์จะลดลง เขารู้สึกว่าคุณยอมทุกอย่างโดยที่เขาไม่ต้องพยายาม เพราะคุณคือฝ่ายที่กำลังพยายามไล่ล่าเขาเอง พลังงานของ feminine ที่ทำให้เขาอยากตามมาหาหรือพิชิต จะหายไปทำให้เขารับรู้ถึงความตื่นเต้น ความน่าสนใจที่ลดลง ในทางกลับกันฝ่ายชายอาจเริ่มรู้สึกไม่จำเป็นต้องลงทุนหรือใส่ใจมาก เพราะเขาไม่ได้รู้สึกว่าคุณเป็นของมีค่าที่ต้องรักษาไว้เพราะคุณได้มาง่ายเกินไป สรุป Masculine Energy เท่ากับพลังงานที่ทำให้คนเป็นฝ่ายรุกเดินหน้าควบคุมซึ่งเปรียบเทียบกับเพศชาย Feminine Energy เท่ากับพลังงานที่ทำให้คนเป็นฝ่ายเปิดใจ นุ่มนวลมีเสน่ห์และเป็นธรรมชาติเปรียบเทียบได้กับเพศหญิง ดังนั้นการใช้ Masculine Energy คือการให้มากเกินไปอาจทำให้ฝ่ายชายรู้สึกว่าคุณไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง จึงทำให้คุณค่าในสายตาเขาลดลงโดยที่คุณไม่รู้ตัว ถามจริง ใครอยากได้สิ่งที่รู้สึก ต่ำค่า หรือไม่คู่ควร คุณก็ไม่อยากได้และเขาเองก็ไม่อยากเหมือนกันครับ